เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจอย่างที่เกริ่นไปนะคะ เรื่องของร้านซูชิโอมากาเสะนะคะต้องบอกว่าโอ้ยเวลาเขาขายเนี่ยเขาขายทีหนึ่งนะสิบสองคำสิบสี่คำให้ทีละคำแล้วบางทีมันก็แพง
อืม ใช
คนที่ไปกินเนี่ยอาจจะต้องมีเงินในกระเป๋านิดนึงนะคะ
่
แล้วในร้านเนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็ต้องจัดระเบียบให้มันดูดี คนที่เขาไปกินเขาก็จะได้สบายใจแต่ปรากฏว่ามันมีดราม่านะคะ
ค่ะ ใช่ อืม
มีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมานะคะ แล้วก็ถูกเผยแพร่โดยเฟซบุ๊กผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าดูแล้วเหมือนยูทูบเบอร์ชื่อดังนะ
คล้ายๆอ้อ
คล้ายๆ ขึ้นไปเหยียบนะบนโต๊ะนะคะโอมากาเสะซึ่งเป็นโต๊ะยาว
ค่ะ
แล้วคือคุณผู้ชมถ้าใครเคยเห็นเนี่ยก็คือว่าฝั่งหนึ่งจะเป็นคนนั่งกินใช่ไหมอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่ะเชฟที่จะมาปั้นซูชิให้
อืมใช่ค่ะ
แต่เขาขึ้นไปเหยียบเลยค่ะ ขึ้นไปเหยียบแล้วก็เหมือนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เชฟเขาปั้นซูชิน่ะ แล้วในโพสต์นั้นนะคะเขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งนะ เพราะว่าถ้าลูกค้าของร้านนี้เนี่ยสมมติเขาอยากจะไปกินร้านนี้ มาเห็นคลิปแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่กล้าไปกินแล้วเพราะไปเหยียบบน่โต๊ะอาหารนะมันเท้ามันสกปรก
ค่ะ ใช จริง
แล้วก็เป็นดราม่าขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นไม่นานแฟนคลับของยูทูบเบอร์รายนี้ก็ออกมาตอบกลับว่าเพจเพจนั้นน่ะต้องการเกาะกระแสยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้หรือเปล่า
อ้าว
ให้มีอะไรนะคนมาตามเพจเยอะขึ้นอะไรยังไง
ไม่มีตังค์ซื้อ ad ในการโปร่โมทเพจหรือเปล่าเลยต้องนำเสนอข่าวแบบนี้
ใช นั่นน่ะสิ แล้วทางเพจเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ยเขาไม่ได้เกาะกระแส เขานำเสนอเรื่องแนวนี้มาตลอดนะ
ค่ะ
เรื่องไหนที่มันดูโอ้ยมันกระทบกับสิทธิของผู้บริโภคอะไรแบบเนี้ย
โห เหยียบงี้เลยอ่ะคุณ
อ่าเขาก็มาแย้งแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะยูทูบเบอร์รายนี้ค่ะ ชื่อนะคุณแจ็คแปปโฮ
อืม
ต้องบอกว่าคนนี้ดังมาก รู้ไหมว่าใน YouTube Channel ของเขาเนี่ยคนตามนะเกือบสี่ล้าน
คือเอาจริงป่ะสารภาพเลยนะเคยได้ยินจากเพลงแจ็คแปปโฮแจ็คแปปโฮอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าตัวจริงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยจำไม่ได้
ดังมาก เออ เออ ใช่ใช่ใช่ จำไม่ได้ เอ
ถามว่าดังเนี่ยก็ดังเฉพาะกลุ่มแหละคนที่ติดตาม
อ ใช่เขาจะทำคลิปแนวตลกฮาฮาเกรียนเกรียนอะไรแบบนี้นะคะ
เกรียนๆแบบเนี้ย ค่ะ
ก็มีแฟนคลับเยอะไงแฟนคลับก็ออกโรงมาปกป้อง
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนอยากจะรู้มากที่สุดคือ คุณแจ็คแปปโฮขึ้นไปเหยียบทำไม
อืม
แล้วเขามีเหตุผลอะไรมาอธิบายไหมทำไมถึงทำแบบนี้ ล่าสุดค่ะวันนี้คุณแจ็คเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงอัดคลิปเลยนะคะ เขาก็บอกว่าในวันนั้นเนี่ยมันเป็นงานเลี้ยงเปิดตัวเพลงของเพื่อนนะคะที่รู้จักกันนะชื่อว่าคุณหมอสุนินนะคะเป็นหมอฟันระดับมหาเศรษฐีพันล้านเขาบอกแบบนี้อ่ะเขาจะเหมือนแบบมีซิงเกิลอะไรเงี้ยก็เลยเชิญพวกยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยนะคะมารับประทานอาหารกันที่ร้านแห่งนี้นะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
และทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าวันนั้นเนี่ยคือเขาเหมาทั้งร้านไม่ได้มีแขกคนอื่น ก็มีเฉพาะ
อ่ะ
guest นะคะของคุณหมอท่านนี้นี่แหละรวมถึงเขาด้วย แล้ววันนั้นเนี่ยไม่ได้มีแต่แค่คุณแจ็คนะที่เหยียบบนโต๊ะ
อืม
วันนั้นเนี่ยก็มีคนอื่นเหมือนกันนะคะที่เขาอ่ะก็ขึ้นไปเหยียบแบบขำๆสนุกสนุกเหมือนข้ามโต๊ะไปทางฝั่งของเชฟอะไรประมาณนี้แต่คุณแจ็คบอกว่าทำไมถึงมีแต่คลิปของตัวเองนะคะที่หลุดออกมาแล้วตัดเฉพาะแค่ตัวเองเท่านั้น
เฮ้ย
เหมือนตั้งใจว่าจะ discredit ตัวเองหรือเปล่า แล้วต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากจะเดินข้ามโต๊ะหรอกแต่เขาเชียร์กันอุ้ยเชียร์ข้ามข้ามข้ามขึ้นเลยขึ้นเลยเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามีคนที่ไม่หวังดีที่รวมอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่าที่ว่าเชียร์ให้ขึ้นแล้วก็แอบถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปตัดต่อเอาไปปล่อยให้เขาเสียหายหรือเปล่า
ค่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยมาอธิบายในเรื่องนี้นะคะแล้วยังด่ากลับคนที่ว่าเขาด้วยนะที่บางคนบอกว่าโอ้โหโต๊ะอาหารไม่ควรจะไปเหยียบนะเออมันเหมือนไม่รักษาวัฒนธรรมประเพณีเหมือนกับว่าเอาเท้าเหยียบรถน่ะรถมีแม่ยานางใช่ไหมโต๊ะอาหารก็เหมือนกันไม่ควรคุณแจ็คนี่ก็บอกเลยนะว่าก็เพราะคุณคิดแบบนี้ไงประเทศถึงล้าหลังจะถืออะไรนักหนาชาวตะวันตกเขายังใส่รองเท้าเข้าบ้านเลยก็มีการตอบกลับคนที่ด่าเขาด้วยเหมือนกัน
อืม อืม คือต้องบอกแบบนี้
คิดยังไงคิดยังไง
คือไม่เหมาะไม่เหมาะ
ยังไงก็ไม่เหมาะใช่ไหม
ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้คุณผู้ชมเอาตีนขึ้นโต๊ะอาหารมันใช่หรอคือต้องพูดแบบนี้เลยขออนุญาตพูดคำหยาบนิดนึงนะเท้าเนี่ยคุณผู้ชมถอดรองเท้าถ้าคุณเอาขึ้นมันก็ยังรู้สึกไม่โอเคเลยเพราะอะไรเพราะ
เออ
เราต้องกินต่อเราต้องกินกับโต๊ะนี้อ่ะเราคือลูกค้าถ้าเราจะไปใช้บริการหรือถ้าเรากำลังมองหมายปองไว้ว่าเฮ้ยร้านนี้เกิดมาในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไปรับประทาน
อืม อืม
เพราะเห็นคนขึ้นไปยืนบนโต๊ะแบบนี้ไม่ใช่คนดังก็เหอะหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ขึ้นไปยืนแบบนี้มันก็ไม่ควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการที่จะไปยืนไปเต้นหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะเนี่ยเป็นคนดังด้วยมันเกิดการเลียนแบบเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงเขาผู้ชมเราไม่รู้หรอกว่าจะทำคอนเทนต์ใน YouTube หรือเปล่าหรือมีการโพสต์ใดๆกันหรือเปล่าหรือมีคนแอบถ่ายอย่างที่บอกคนแอบถ่ายใครเป็นคนแอบถ่ายต้องถามกันแบบนี้ด้วยเพราะ เหมาร้านไม่ใช่หรอคะ
อื
เหมาร้านก็น่าจะเจอแต่คนรู้จักคนสนิทสนมที่อยู่ในร้านถูกไหม
ม ตามไม่ยาก
ตามไม่ยาก
<laughs>
พนักงานร้านหรือเปล่าอ่ะก็มองอีกมุมหนึ่งหรือจะเป็นใคร
อื
ใครมาปล่อยคลิปหรือว่าใครจะมาปล่อยภาพต้องเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้เอามาจากกล้องวงจรปิดนะดูตำแหน่งเนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนมีคนถ่ายคลิป
ม อื ม เหมือนตั้งใจเหมือนคุณแจ็คก็ตั้งใจให้เขาถ่ายอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ถูกไหมเพราะว่าเขาเป็น
ให้มีกระแสเหรอคุณคิดอย่างนั้นเหรอ
คือจะบอกว่าอาจจะ
อ๋อ
เห็นว่ามีการถ่ายคลิป
อ๋อ
เพราะว่าการถือถ่ายนะดูระยะดูจังหวะหรือดูองศาของการถ่ายคุณผู้ชม
มุมดีเหรอ
มุมปกติอะมุมคนนั่งแล้วก็ยืนขึ้นมาถ่ายอะดูดิมีคนนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็ยืนขึ้นมาถ่ายมุมกล้องมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ได้มาจากกล้องวงจรปิดด้านหลังด้านข้างนะคุณผู้ชม
อื ม อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครล่ะเอามาปล่อยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อืม คือ
รวมไปถึงคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นแบบนี้เพราะวัฒนธรรมมันมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ววัฒนธรรมตะวันตกเขาก็ไม่ขึ้นมายืนเต้นกันแบบนี้ในอาหารในโต๊ะกิน
คุณ อ่า เออ
โต๊ะกินประเทศไหนเขาเอาขึ้นมาบ้างคือถ้าประเทศไหนขึ้นอย่างเงี้ยนะเราก็จะมองว่าเฮ้ย
ยกเว้นตามแบบสถานบันเทิงไงเวลาเมา
มัน มัน สถานบันเทิงเข้าใจได้เพราะอะไรคุณเพราะว่ายืน
อ่าอ่าอ่า ยืนเต้น
ยืนดริงยืนดริงอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นร้านนั่งกินอาหารเนี่ย
อ๋อ นั่งกินอ่า
แล้วก็คนเนี่ยไม่ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะไม่ใช่มีแค่วัยรุ่นนะ
อ่าอ่า
คนสูงอายุ
อ่าอ่า
เด็กก็มีมีหลากหลายคนด้วยและถ้าพลาดล้มลงมาล่ะยืนอยู่แล้วกลิ้งล้มลงมาเนี่ยโอ้โห จานเจินแตกระเนระนาดหมดเลยนะหลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงในกรณีนี้ด้วยนะฮะแต่การที่คุณแจ็คเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นปะฉะดะเนี่ยโหเราก็รู้สึกว่า โห พูดอย่างนี้
ก็เหมือนกับว่า
โหแสดงว่าเขาคงรู้สึกแบบอัดอั้นตันใจมากอ่ะ
คือเขาก็มองว่าโอเคสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้ผิดเพราะคนอื่นก็ขึ้นไปเหยียบหรือยืนบนโต๊ะเหมือนกันแต่แค่ไม่มีคลิปหลุดออกมารวมถึงอีกข้อหนึ่งที่เขามองว่าแล้วยังไงทำไมเราต้องไปยึดติดกับวัฒนธรรมอะไรมากมายชาวตะวันตกเขาก็ยังใส่รองเท้าเข้าบ้านเลยแปลว่าเขาก็มีหัวสมัยใหม่ไง
ค่ะ อืม อืม
หัวสมัยใหม่แล้วก็คิดว่าอ้าวขำๆจะอะไรกันนักกันหนาไม่ได้มีพระพุทธรูปอยู่บนโต๊ะสักหน่อยแล้วไปข้ามหัวพระพุทธรูปเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
ค่ะ แต่มันเป็นอาหารการกินไงเป็นโต๊ะกินไงไม่ได้กินคนเดียว
เขาก็อยู่กันเองกับ
ไม่ได้กินไม่เหมาร้านเข้าใจเหมาร้านและครั้งต่อไปล่ะคนอื่นจะเข้ามากินร้านนี้ไม่ได้อีกเลยเหรอ
เพื่อนๆเขาก็เช็ดไงเช็ด
หรอ ภาพมันออกไปแล้วอะ
เช็ดทำความสะอาด
ภาพมันออกไปแล้วว่าไอ้โต๊ะอันเนี้ยมันมีคนขึ้นไปเหยียบแล้วอารมณ์คล้ายๆกับง่ายๆคุณผู้ชม
อ่า อ่า
เหมือนแมลงสาบขึ้นโต๊ะ
โอ้
ถ้าเราถ่ายรูปตัวแมลงสาบขึ้นโต๊ะอยู่
ย อ่าอ่า
และหลังจากนั้นอ้าวโอเคเช็ดทำความสะอาดคุณจะกล้าไปกินร้านที่แมลงสาบขึ้นอยู่บนโต๊ะไหม
อืมนี่คุณเปรียบคุณแจ็คเป็นแมลงสาบเหรอ
ไม่ได้เปรียบคุณแจ็คเป็นแมลงสาบแต่พูดให้ถึงให้เห็นเคสว่าแต่ละเคสยกตัวอย่างให้ดูว่า
ยกตัวอย่าง อ๋อ
อ่ะถ้าในกรณีเดียวกันสมมุติคนที่เขาปิดป้ายเขาปิดป้ายไว้ร้านว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา
อ๋อ
และคนเอาน้องหมาเนี่ยขึ้นมาเดินอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกยังไงอ่ะ
เออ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  เขาก็จะรู้สึกว่าเออไม่สะอาดไม่ถูกสุขอนามัยแล้วมันก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของร้านก็ไม่อยากจะเข้าร้านนั้นอีกแล้ว
ใช่ ค่ะ นี่คือการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าคนไทยเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป
อ่าอ่า
ถ้าคุณแจ็คบอกว่าคนอื่นขึ้นโต๊ะได้นั่นหมายความว่าครั้งต่อไปดิฉันไปร้านนี้บ้างโอมากาเสะเดี๋ยวเก็บเงินเก็บเงินก่อนไม่ได้รวยนะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยมีตังค์เอาเงินไปช่วยเหลือสังคมเหมือนกันก็มีโอกาสได้ช่วยสังคมบ้างนะคะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าฮะ ค่ะ
อ่ะเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็คือขึ้นดิฉันขึ้นไปยืนได้หรอ
แต่ดิฉันว่าสิ่งหนึ่งนะที่สำคัญก็คือว่าเจ้าของร้านนะเขาควรจะต้องมีกฎนะมีกฎว่าไม่ว่าลูกค้าจะมาเป็นหมู่คณะเหมาร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะขึ้นมาเหยียบหรืออะไรบนโต๊ะนะ
ได้ไหม อืม นั่นต้องกดแบบละเอียดมากเลยนะ กดประมาณ ห้าพัน ข้อนะคุณ
โอ้ ไม่แต่คือมันก็มันก็ไม่ควรจริงๆแหละ
ถูกไหม มันเป็นกติกาสากลไหมอ่ะ
อ่ะสมมติคุณไปกินร้านอาหารทั่วไปอย่างเงี้ยสมมติคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารเออแล้วเขาจะมาเหมาร้านคุณจัดวันเกิดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วเขามายืนบนโต๊ะอาหารคุณจะโอเคไหมคุณเป็นเจ้าของร้านอะ
ถ้าเป็นเจ้าของร้านไม่โอเค
อ่ะ ก็ไม่โอเค
ไม่โอเค
เออ
แต่ภาพเนี่ยมันหลุดออกมา
ภาพหลุดร้านก็เสียหายอีก
ไง
เพราะฉะนั้นร้านก็ควรจะต้องตั้งกฎไงคุณ
ใช่ ใช
อ่าว่าอ่ะคุณนี่คือเป็นพื้นที่ให้บริการแต่ก็ต้องมีขอบเขตเหมือนกับว่า
่
ถ้าคุณจะเปิดร้านอ่าทำคลินิกทำหน้าหรือจะเปิดบริการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกร้านทุกสถานประกอบการเขาจะต้องมีกฎการใช้บริการของลูกค้าด้วย
ใช
แล้วยิ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้
่
มันก็ควรจะต้องมีลูกค้าก็ควรจะต้องเคารพด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ นี่คือมันมันเขาเรียกว่าใช้ร่วมกันไง
อืม อ่า
ส่วนรวมไง ถ้าเหยียบรถเนี่ยโอเคไม่ว่าเพราะเป็นรถตัวเอง คุณซื้อมาเนาะก็คุณเหยียบรถของตัวเองได้ แต่ถ้าในส่วนของอาหารการกินเนี่ยนะโต๊ะหรือเก้าอี้เราต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นไงอาจจะต้องใจเขาใจเราบ้างนะ
อืม
อีกมุมหนึ่งที่คุณแจ็คเนี่ยบอกว่าการที่เขาเนี่ยนะทำแบบนี้มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ค่ะ
และคนที่มานั่งด่านั่งว่าเนี่ยเคยช่วยเหลือสังคมเคยบริจาคบ้างหรือเปล่า อันนี้ต้องแยกเป็นประเด็นนะคุณผู้ชมเพราะว่า
คนละเรื่องใช่ไหม
มันคนละเรื่องกันเรามองว่ามันคือคนละส่วน คนที่ช่วยเหลือสังคมคนที่จะบริจาคมันก็คือส่วนหนึ่งอะแต่อีกส่วนหนึ่งอะคนที่ทำอะไรแบบนี้มันก็คนละเรื่องกันน่ะจะเอามาหักล้างกันไม่ได้นั่นหมายความว่าคนที่จะบริจาคสามารถขึ้นโต๊ะได้เหรอหรือคนที่ไม่เคยบริจาคไม่เคยช่วยเหลือสังคมไม่สามารถขึ้นโต๊ะได้อันเนี้ยคือคาใจ
ไม่สามารถวิจารณ์ได้
อื
เออก็ต้องแยกกันนิดหนึ่ง
ม ใช่
ใช่ไหมคะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะก็ดูเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วกัน
พูดแล้ว
เพราะว่ายิ่งถ้าคุณเป็นคนดังนะ
จริง
มันก็ยิ่งเป็นกระแสแล้วบางทีมันเป็นกระแสลบคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้น
ค่ะ จริง
แต่ว่าไม่รู้สิมันจะแลกมากับอะไรอ่ะใช่ไหม
โอ้โห